อยู่ไป อยู่ไปภาวนาไป ซ้ำหอดมือตาย อยู่ไปดูลมหายใจเข้าออก <coughs> รอวันสิ้นชีพวายชนเท่านั้นแหละ คนเราไม่มีอะไรมาก อยู่ไปดูลมเข้าออกใช้ชีวิตไปถ้าเป็นฆราวาส เหมือนพระพุทธเจ้าสอน นางวิสาขามหาอุบาสิกา ใช้ชีวิตในการครองเพศฆราวาส เหมือน พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าพิมพิสาร สอนพระเจ้าปเสนทิโกศล สอนกษัตริย์แต่ละเมืองสอนกษัตริย์ลิชวี เมืองไวสาลี สอนให้ตั้งมั่นอยู่ใน อรรถในธรรมเป็นฆราวาสก็ ภาวนาได้ ใครที่ สิกขาลาเพศออกไปแล้วหมด บุญบวชในพระพุทธศาสนาอย่าคิดว่าหมดบุญบวชบุญบวชมีทุกคนบวชใจ บวชใจให้เป็นพระพระไม่ได้อยู่ที่หัวโล้นโกนคิ้ว พระไม่ได้อยู่ที่เอาผ้าเหลืองมานุ่งมาห่ม พระอยู่ที่ใจที่มี พระธรรมพระวินัยมีข้อวัดปฏิบัติ มีความ <coughs> มุ่งมั่นตั้งใจ ต่อศีลต่อธรรม ต่อคุณงามความดีอันชื่อว่ากุศลมูล นี่ พุทธเจ้าท่านทรง ประกาศคำสอนให้แก่เวไนยสัตว์ ไม่ใช่สอนแต่พระ สอนนางวิสาขามหาอุบาสิกา ให้เธอเป็นผู้ ดูแลสามีเธอ หุงหาอาหาร ดูแลผ้าผ่อนท่อนสบาย ส่งลูกเล่าเรียน ดูแล พ่อสามีแม่สามีทำกับข้าว อยู่ในคุณธรรม ตั้งมั่นใน สรณะอันเกษมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ทำสำหรับฆราวาสพระพุทธเจ้าท่านสอน ไม่เป็นนักเลงสุราไม่เที่ยวกลางคืน พึงหาทรัพย์ที่ใช้ไปมาแทนทรัพย์เดิมไว้ได้ พึงซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ ทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ในเย้าเรือนให้คงสภาพเดิมได้ ไม่เป็นนักเลงสุราไม่เที่ยวกลางคืนไม่เล่นการพนัน เหล่านี้เป็นธรรมสำหรับฆราวาสที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ใครไม่มีคู่ก็อยู่ เอาธรรมะเป็นคู่ครองของใจ เอาสติเป็นเพื่อนครองของใจ อยู่แบบ โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดายเพราะมีสติเป็นเครื่องรักษาใจ อย่าคิดว่าเราเป็น ฆราวาสญาติโยมอยู่คนเดียวแล้วเปล่าเปลี่ยว เหงาหงอยเศร้าส้อยอยากมีคู่ ผู้หญิงก็อยากมีแฟนแต่งงาน ผู้ชายก็อยากได้ภรรยาแต่งงาน <coughs> หาเหาใส่หัวเจ้าของหลวงปู่จะเรียนท่านว่า ตอนแรกก็ไม่มีงาน ก็ไปแต่งขึ้นให้มันมีจึงรวมแล้วเรียกว่าแต่งงานพ่อแม่ครูอาจารย์จันเรียนท่านว่า วัดธรรมสหาย นี่ ใครที่ไม่มีคู่ครองใครที่ไม่ได้แต่งงานก็ถือว่า ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความทุกข์ในที่นี้ก็หมายความว่าไม่มีความทุกข์ ในการใช้ชีวิตคู่ครองในการที่จะมาอดทนอดกลั้นต่อ อารมณ์ ของต่างคนต่างมีอารมณ์ต่างคนต่างมีกิเลสอยู่ด้วยกันมันก็เปรียบประหนึ่งว่าเป็นลิ้นกับฟันนั่นแหละ กระทบกันเมื่อไหร่มันก็ เกิดเป็นไฟ เหมือนไฟได้เชื้อเหมือนไปสาดน้ำมันใส่กองเพลิง มันก็ลุกโชติช่วงขึ้นมา สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ความทุกข์นั่นแหละความสุขมันมีน้อย <coughs> ความสุขของโลกพุทธเจ้าให้นิยามว่าความสุขประเดี๋ยวประดาว ไม่ใช่ความสุขที่จีรังยั่งยืนอะไรหรอก <coughs> เป็นความสุขที่กลับกรอกหลอกหลอน เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืนเป็นความสุขที่เจือปนไปด้วยความทุกข์ ไม่มี ความสุขอื่นใดจะเสมอเหมือนความสงบจากจิตใจที่ได้รับสติธรรมปัญญาธรรมหรอก นี่ท่านจึงให้มาฝึกผู้ใดไม่มีคู่ครองก็อย่าไปน้อยใจก็อย่าไป โหยหาก็อย่าไปตะเกียกตะกายหา อยู่ด้วยการครองความเป็นโสด อยู่ด้วยการ ประพฤติพรหมจรรย์ท่านว่า คำว่าพรหมจรรย์ก็คือผู้ที่ไม่มีครอบมีครัวผู้ที่ตั้งมั่นในศีล ฆราวาสศีลห้าหรือเบญจศีลนี่ก็สุดยอดแล้ว ปิดอบายภูมิได้แล้ว หลวงปู่จามมหาปุญโญท่านเทศบ่อยๆ ศีลห้านี่ปิดอบายภูมิได้ ศีลแปดเนี่ยเป็นศีลของพรหมอบรัมมจริยา ภาษาบาลีท่านให้อ่านอบรัม บางสำนักท่านให้อ่านอบรัมมหะ แต่พ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตาสมัย ท่าน ไปสอบพระอุปัชฌาย์ ท่านบอกว่าเสียง มคธที่ถูกต้องที่สุดก็คืออบรัม อบรัมมจริยา เวรมนอย ออกเสียงนาสิกอย่างนี้ เวรมนอยไม่ใช่นอยนะนอยนีนั่นแหละแต่นอควบยอใส่สระอี เวรมนอยเวระคืองดเว้นเว้นจาก เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ศีลแปดในศีลของพรหม ใครรักษาศีลแปดได้ ตัดสังโยชน์ได้ก็เป็นพระอนาคามี ใครรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ได้เป็นพระโสดาบัน ตัดสังโยชน์สามเบื้องต้นได้ นี่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส นี่สักกายทิฏฐิคือความ ลดละความยึดมั่นถือมั่น ถือตัวถือตน วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย ไม่ลังเลสงสัยในศีลสมาธิปัญญาไม่ลังเลสงสัยในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ลังเล สงสัยในบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน เชื่อมั่น 1,000,000%ว่ามีจริง บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน ศีลพัตตปรมาส ศีลบริสุทธิ์ ศีลไม่หูหูโผล่โผล่ มีสัจจะคำว่าศีลพัตตปรมาสนี่ก็ประกอบไปด้วยสัจจะด้วย สัจจะคือตั้งมั่นว่าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อย ตั้งสัจจะว่าจะนั่งภาวนา เดินโยงกรมทำความเพียรพอตั้งสัจจะแล้วไม่ทำก็มุสาแล้ว โกหกตัวเอง โกหกตัวเองก็ผิดศีลผิดศีลก็เป็นศีลพัตตปรมาสนะเห็นบ่ เมื่อศีลมันไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีความสำรวมระวังในอินทรีย์ เรียกว่าอินทรีย์สังวรศีล เพราะฉะนั้น ศีลนี่แหละเป็นบ่อเกิดของความสุขทั้งหลายทั้งปวง สีลังโลเกอนุตตเลศีลเป็นเยี่ยมในโลก ใครไม่มีคู่ครองก็เอาศีลสมาธิสติปัญญาเป็นคู่ครอง ไม่ต้องขนขวายไม่ต้องโหยหา จะแต่งงานมีลูกมีเมียมีสามีภรรยาหรอก ไม่มีก็ปล่อยไปตามนี่ แต่ถ้ามีแล้วก็รักษากันให้ได้รักษาน้ำอกน้ำใจซึ่งกันและกัน อะไรที่มัน พูดไปแล้วมันบาดหมางเคลือบแคลงจิตใจกันทำให้จิตใจของคู่รักตนเองทำให้จิตใจของสามีตัวเองภรรยาตัวเองเศร้าหมองก็อย่าพูดอย่าทำ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีทายาทสืบสกุลเด้ทีนี้ถ้าแต่งงานแล้วต้องมีทายาท มีลูกมีหลานไปแล้วที่นี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสงเคราะห์ลูกสงเคราะห์หลาน เวลาเจ็บเป็นเอ็นดูนก็ ไปหาอยู่หายาหาแพทย์หาพยาบาล เวลาเขา สิ้นชีพวายชนตายจากก็ทำบุญอุทิศให้เป็นหน้าที่ของบุพการีต่อ บุตรีบุตตาลูกหลาน ส่วนหน้าที่ของลูกหลานก็มีหน้าที่ดูแลเอาใจใส่บิดามารดาอุปถัมภ์อุปถากเสื้อผ้าอาภรณ์จัดที่หลับที่นอนหุงหาอาหาร พาไปวัดทำบุญใส่บาตร เมื่อท่านเจ็บป่วยก็พาไปโรงพยาบาลไปหาอยู่หายาหาแพทย์หาพยาบาลรักษาตามกำลังของตนของตนด้วยสุดความสามารถ เมื่อท่านสิ้นชีพวายชนจากไปก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ผู้เป็น บุพการีของพวกเราผู้เป็นบิดามารดาของพวกเราผู้เป็นปู่ย่าตายาย นี่พุทธเจ้าท่านสอนไว้หมด นี่ทำขั้นหยาบๆพื้นๆเลย ไม่ต้องไปเอา ถึงมรรคผลนิพพานหรอกนี่เอาธรรมะคุณธรรมขั้นชั้นต้นนี้ให้ได้แล้วมันก็เป็นบาทฐานในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความละเอียดโดยลำดับลำดาในขั้นต่อไปนั่นแหละ นี่ให้พากันจำเอา เพราะฉะนั้นอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราไม่มีคู่ครองเราจะต้องไปตะเกียกตะกายโหยหาสามีภรรยาไม่ต้อง เอาสติเอาสมาธิเอาปัญญาเอาศีลธรรมเป็นเพื่อนสองครองใจเป็นคู่ครองใจจึงจะได้รับความสงบที่แท้จริงนี่เรียกว่าอยู่เป็นด้วยความเป็นสุขด้วยความผาสุกนี่ ใจเราก็สบายแหละทีนี้ ไม่ต้องไปตะเกียกตะกายอะไรมีหน้าที่การงานอะไรทำก็ทำไปตามความรับผิดชอบทำไปตามอำนาจกำลังสติปัญญาของเรานี่จิตใจก็ปล่อยวางสบายงานภายนอกก็ได้งานภายในก็สำเร็จ นี่เจริญละบัด นั่นให้เข้าใจอย่างนั้น เอาละที่นี่รับพร